เดชอสูรขันแก้วนพเก้าใน EP.3 และ EP.4 ที่ฉายในวันที่ 6 และวันที่ 7 กันยายนนี้ทางช่อง 7 เวลา 8 โมงตรงค่ะ หลังจากที่คันดินถูกพระอินทร์ลงโทษสาปให้อัปลักษณ์มีหน้าที่ล้างเท้าให้แก่หมู่เทพและเหล่านางฟ้า ก็ถูกเทพเกเรกลั่นแกล้งดูถูกเหยียดหยามว่าเป็นยักษ์อัปลักษณ์โดยเฉพาะสุริยเทพและเทพวารินคู่หู สุริยเทพไม่ชอบหน้าขันดินอยู่แล้ว เพราะสุริยเทพมีใจหมายปองกับเนตรมุนีอยู่ สุริยเทพจึงได้โอกาสทำร้ายขันดินจนแทบปางตาย สร้างความหดหู่ใจให้กับเหล่าเทพองค์อื่น เนตรมุนีแม้จะสงสารขันดิน ในเมื่อขันดินอัปลักษณ์มาทำหน้าที่ต่ำต้อยทำให้เนตรมุนีที่เคยรักขันดินตัดสินใจหันหลังให้กับขันดิน ทำให้ขันดินเสียใจมาก ที่คนที่รักกลับกลายมาหมางเมิน ทั้งเทพต่างก็เยาะเย้ยถากถาง ขันดินหมดศักดิ์ศรีสูญสิ้นทุกอย่าง ทำให้ตัดสินใจ กระเสือกกระสนขึ้นไปบนวิมานของพระอินทร์หวังจะให้พระองค์เมตตาและให้อภัย ขันดินปีนขึ้นไปหาพระอินทร์แม้จะอุปสรรคมากมายก็ไม่ย่อท้อ ในที่สุดขันดินก็มาถึงวิมานของพระอินทร์ที่พระอินทร์ก็ทรงรู้ด้วยตาทิพย์แล้ว และเล็งเห็นถึงความทุกข์ใจของขันดิน ขันดินได้มาขอความเมตตา เพราะเวลานี้ได้รู้ถึงโทษแล้ว ขันดินขอให้พระอินทร์อภัย และขอโอกาส พระอินทร์ที่ไม่เห็นด้วยที่เหล่าเทพเหยียบย่ำผู้ที่ด้อยกว่า แต่จะทำให้ขันดินใหญ่กว่าเดิมก็ไม่ได้ เพราะเทพก็จะอิจฉา ก็เลยคิดจะให้ขันดินดัดนิสัยเหล่าเทพเพื่อเตือนสติว่า โลกนี้ไม่มีสิ่งที่แน่นอนอย่าดูถูกใคร พระอินทร์ได้คืนขันให้และเสกให้เป็นขันแก้ว ขันดินเมื่อได้สัมผัสขันแก้ว ร่างกายของขันดินที่อัปลักษณ์ก็ได้กลับกลายเป็นเทพบุตรรูปงามดังเดิม พระอินทร์จึงได้บอกว่า ต่อจากนี้เจ้าไม่ใช่ยักษ์เฝ้าขันล้างเท้า แต่เป็นเทพขันแก้ว และต้องบำเพ็ญเพียรถือศีลภาวนา จนกว่าขันนี้จะคู่ควรกับเทพขันแก้วอย่างแท้จริง เทพขันแก้วได้มาบำเพ็ญเพียรภาวนาด้วยความมุ่งมั่น เพราะขันแก้วได้รู้ซึ้งถึงผลของความโลภที่อยากจะได้จนก่อให้เกิดหายนะ ในที่สุดเทพขันแก้วก็บำเพ็ญเพียรจนทำให้ขันแก้วเป็นขันที่คู่ควร เป็นขันที่มีพลังวิเศษมากมาย แต่เป็นของต้องคำสาปที่ใครใช้ในทางชั่วก็จะพบกับหายนะ ทำให้สุริยเทพ เทพวารินอิจฉาอยากจะครอบครองขันวิเศษ จึงเข้ามาแย่งขันแก้ว จนเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นในเมืองสวรรค์อีกครั้ง พระอินทร์ที่รู้เรื่องก็ลงโทษให้ทั้งหมดมาเกิดในเมืองมนุษย์ รวมทั้งเทพธิดารณชาติ และอัญมณีทั้ง9ทั้งเพชรรัตน์มณีแดง มรกต บุษราคำ มุกดา โกเมน นิลการ ไพฑูรย์ และเพทาย ให้ลงมาตามหาอสูรโยคีดำที่กำลังสร้างความเดือดร้อนให้แก่เมืองมนุษย์ โยคีดำที่ตกลงมาจากสวรรค์ก็กำลังหาทางกลับไปแก้แค้นกับเหล่าเทพเพื่อแย่งชิงน้ำอมฤตแต่โยคีดำตอนนี้พลังไม่เหมือนเดิมแล้ว ที่เมืองโกไสยมีท้าวมันทราชและมเหสีศรีสารเป็นผู้ปกครองเมือง มีพระธิดาองค์หนึ่งนามว่าชื่นอารมณ์ ต่อมาพระมเหสีศรีสารก็ได้นั่งครรภ์ใหม่และได้คลอดลูกมาเป็นพระโอรส ซึ่งก็คือสุริยเทพที่จุติลงมาเกิด โยคีดำที่รู้ว่าลูกของท้าวมันทราช ก็คือเทพสุริยะ จึงบุกเข้ามาในเมืองโกไสย มเหสีศรีสารที่กำลังดูพระโอรสอยู่ก็ตกใจมากเมื่อเห็นโยคีดำเข้ามาแย่งลูกไปจากอก ท้าวมันทราชเข้าสู้ไม่ยอมให้โยคีดำเอาลูกไปได้ จึงถูกโยคีดำฆ่าตาย พระธิดาชื่นอารมณ์ที่ยังเล็กนักก็ร้องไห้อย่างหวาดกลัว มเหสีศรีสารเข้าไปขอร้องโยคีดำให้ปล่อยลูกเธอ แต่โยคีดำก็ไม่ยอมและได้พาสุริยะไปเป็นลูก โยคีดำหวังจะให้สุริยะกลายเป็นอสูรที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อกลับไปล้างแค้นเหล่าทวยเทพ ทางด้านนครไตรตึง อาณาจักรอันยิ่งใหญ่ มีท้าววรรณรัตน์และมเหสีแสงจันทร์เป็นผู้ครองเมือง ต่อมามเหสีแสงจันทร์ได้นิมิตฝันเห็นเทพมาจุติ จึงให้โหรเทพประจักษ์มาทำนาย โหรที่ประจักษ์ได้ตรวจดูแล้วก็พบว่าเป็นนิมิตที่ดี จะพระประสูติการในครานี้จะได้ทั้งพระโอรสและพระธิดาเลยพระเจ้าค่ะ ท้าววรรณรัตน์มเหสีแสงจันทร์ดีใจมาก ในที่สุดพระโอรสและพระธิดาฝาแฝดก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ท่ามกลางลางบอกเหตุ ซึ่งพระโอรสมีขันวิเศษติดตัวมา ส่วนพระธิดาก็ถือแหวนแก้วอัญมณีทำให้โหรเทพจักรได้ให้คำทำนายทั้งเรื่องดีและไม่ดีเอาไว้ ทำให้ทั้งคู่ถูกพรากจากกันตั้งแต่แรกเกิด ขันแก้วเติบโตขึ้นในป่า โดยได้รับการเลี้ยงดูจากพญาลิงแสนรู้ จนวันหนึ่งได้พบขันวิเศษ ซึ่งปลุกอสูรนามว่าวารินให้ปรากฏขึ้น วารินทั้งขี้บ่น ขี้โม้ แต่ก็มากความสามารถ จนกลายเป็นคู่หูของขันแก้ว นพเก้าในอีกด้านหนึ่งก็ถูกเลี้ยงอย่างลึกลับ พร้อมกับแหวนวิเศษอัญมณี9เม็ด ซึ่งแต่ละเม็ดก็มีพลังพิเศษซ่อนอยู่ เมื่อนพเก้าเริ่มเติบโต อัญมณีเหล่านี้ก็เริ่มปลุกพลัง และตัวตนของนพเก้าที่สามารถเปลี่ยนร่างได้ เป็นหลากหลาย ทั้งเพชรรัตน์มณีแดง มรกต บุษราคำ มุกดา โกเมน นิลกาฬ ไพฑูรย์ และเพทาย ติดตามกันได้เดชอสูรขันแก้วนพเก้าใน EP.3 และ EP.4 ที่ฉายวันที่ 6 และวันที่ 7 กันยายนนี้ทางช่อง 7 เวลา 8 โมงตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่อง mystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ